เมื่อฟ้าใสชวนผมไปซื้อเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์พี่อุงเอิง
เนี่ยปักไปเลย
สีเป็น
มาดูกันครับว่าแผนจะสำเร็จไหมครับ สวยแล้วครับพี่ไปยืนไทยอยู่แผนแตกแน่เลย
เอาไปให้พี่เอิง
ตื่นเต้นแทนน้องมากครับทุกคนมาดู react พี่เอิงกันครับ
พี่เอิงสุขสันต์วันเกิดค่ะ กระเป๋าเดียวกันเปล่า
ได้ด้วย
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่เอิงมาเลยตามน้องนะ ระวังนะพี่ เขาไม่ดับอ่ะ ตอนใส่ระวังเป็นลมนะ
สรุปไม่ใช่วันเกิด
เป่าช่วยกันเป่าอะไร
เย้
น้องฟ้าใสน่ารักมากๆเลยครับ ไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เอิงด้วยตัวเอง ดีใจแทนพี่อุงเอิงกับพี่ไปจริงๆครับ มีน้องน่ารักขนาดนี้